ไปเรื่องของกรณีหนุ่มธุรกิจกันบ้างไฮโซชื่อดังนะคะพ่อของคุณหมูแฮมปรากฏว่าตอนนี้ก็โดนไปนะคะมีความผิดฐานก็คือว่ามีสารเสพติดเอาไว้ในครอบครองตอนนี้ศาลก็มีคำสั่งจำคุกมาแล้วคุณนัท
ครับ ครับก็คดีนี้สามารถจับกุมได้นะครับประมาณปี 2558 วันนี้ศาลอาญาครับนัดพิพากษาคำสั่งศาลชั้นต้นนะครับก็มีคำสั่งคือจำคุกคุณกันอเนกปัจฉิมสวัสดิ์ซึ่งเป็นนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เป็นไฮโซชื่อดังครับในฐานที่มียาไอซ์ไว้ในครอบครองและเสพ
ค่ะ
5 ปี 6 เดือนปรับอีก 400,000 บาทครับแต่ว่าคุณกันอเนกรับสารภาพเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีครับก็เลยลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก 2 ปี 9 เดือนปรับอีก 200,000 บาทโดยโทษนี้ไม่รอลงอาญาครับตามข่าวก็เห็นว่าทางทนายความก็ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวแล้วก็กำลังจะยื่นเรื่องนะครับเพื่อต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์ต่อไปครับ
ค่ะ